สวัสดีค่ะ ขอนำเสนอให้ชมกับรถ Isuzu D-Max Spark นะคะ สองจุดห้า เกียร์ธรรมดารถปี สิบสาม ค่ะ เป็นรถกระบะบ้านแท้ๆ พร้อมบรรทุกได้เลย พร้อมประกอบอาชีพได้เลยนะคะ เครื่อง สองจุดห้า เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าภายในสะอาด แอร์เย็นค่ะ เบาะคนขับปรับสูงต่ำได้นะคะ รถพร้อมประกอบอาชีพค่ะ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อสดรถได้ค่ะทุกท่าน เพลาลอยลงเล่มแล้ว เสริมแหนบลงเล่มแล้วนะคะ และคอกเหล็กสูง หนึ่งจุดสามห้า ลงเล่มแล้วค่ะ โช้คหลังสี่ต้นนะคะ แม็กคู่หน้า อาร์ พี เอฟ วัน ล้อหลังเป็นล้อกระทะนะคะ ยาง เอ็กซ์ ซี ดี ดามกระบะเรียบร้อย คัสซีสวย ไม่มีผุ เอกสารมีครบ เล่มพร้อมโอนนะคะ ภาษี หกเก้า ราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ดูรถปทุมธานีค่ะ สนใจโทรได้เลยนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ ลองไปทดลองขับกันดูค่ะทุกท่าน เผื่อถูกใจนะคะ พร้อมประกอบอาชีพได้เลย ไม่ต้องไปเก็บงาน ไม่ต้องไปต่อเติมอะไรเพิ่มนะคะ คอกก็มีแล้ว เพลาก็มีแล้วนะคะ เสริมแหนบแล้วด้วยนะคะทุกท่าน สำหรับวันนี้แอดมินแนะนำแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ